หนึ่ง สอง สาม นี่ น้องลื่นเขาทำเป็นชาส้มลูกต่อนะคะพี่น้อง ลูกต่ออ่อนนะ จริงๆ อะแบบเนี้ยจะอร่อยมากเลย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นตับต่อเขาบอก แต่ว่ามันจะหวานๆ นะฮะ แล้วใส่เลมอน คือเป็นเลมอนป่า ใส่เอาช้างหมูใส่ แล้วก็ชูรสด้วย แค่นั้นนะคะพี่น้อง ชูรส แล้วก็ชาส้ม อ๋อ ใส่ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า แค่นั้นนะคะพี่น้อง ไม่ลืมเอามือพันในกันแน่ พันก็ได้เนาะ คนเอานะ มันต้องใส่รสดีมันใส่ นี่ฮะพี่น้อง แล้วนี่ก็เลยใส่น้ำเปล่า อันดูใหญ่พันเปียกนะ ล้างกับพวก ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย นี่นะ แบบเนี้ย คือเข้มข้นมากๆ แล้วก็ตอนนี้ขาดเปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับ นะครับพี่น้อง
ใช่เลยค่ะ
ชาส้ม มีผักกาดเหมือนนะ แล้วก็แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ครับพี่น้อง มา โอ้ย มันมาจากบ้านนอกแล้วทีเนี้ย ฝ่าฝนมาเลยครับ หนาวมากเลย น้อง ไม่มีน้ำมือมา ตอนแรกขอชิมนั้นก่อน
เอาน้ำไหน ในไหนอยู่
ชาส้มตก ใส่ผักหมูอ่ะ หรือว่าห้องน้ำไม่ได้กลับอ่ะ อร่อยอะค่ะ กินไก่ แกงอันนี้ก็อร่อยนะว่า เจ้าเพียวอุบซ้อมหน่อยได้มั้ย แกงนี่อร่อยอะ อยู่ใครเลย สามนิ้ว คือจริงๆ ชาส้มเนี่ย ชาส้มรสด่วนหรือลูกต่อเนี่ย มันจะคนละรสชาติ แต่ก็อร่อยคนละอย่างครับ แล้วก็มันต้องเป็นกับแกล้มอย่างดีเลย ถ้ามีหมูสามชั้นมาไว้ มา อันนี้ยิ่งอร่อย กินข้าวก็มาให้เปิ้ลมันไปกินตั้ง ได้หน้าบ้านปีอะ ก็มันจะให้หน้าปี ให้วงนะจ๊ะ มันสั่งสั่งแทงแล้ว ถ้ามีความหนุนสมองมันก็ไปอีกเนาะ หนุนไม่อย่างนั้น เข้าไป ก็กินเข้าไปแบบว่ามันๆ นะคะพี่น้อง ไม่รู้นะ มันกินมันก็เฮ็ด သဵင်ႈၵွၼ်ႇ။ ၵေႃႈမႃးႁႂ်ႈႁဝ်းဝႃႈၼႃႇ ဝႃႈဢမ်ႇသဵင်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၵေႃႈ သမ်ႉတေဝႃႈ သႂ်ႇလူၼ်ႉတင်းမူင်ႈၼေႃႈဝႆႉ သိုဝ်ႉၶူင်းၵႆႇမၼ်းယူႇၼႃႇ။ ဢရွႆႇ တွင်ႈလႆႈၵိၼ်ပွၵ်ႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇမႃး 2-3 ဝၼ်း ၵိၼ်ၶဝ်ႈ 2 ဝၢတ်ႇ 3 ဝၢတ်ႇမႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈၼဵဝ်ထႅင်ႈဢႃႈ။
สุดยอด อร่อยมากครับพี่น้อง ยังไงก็ลาไปก่อนครับ อันนี้คือน้องลินต้องจัดจานให้หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวมนจะกินแป๊กเนี่ยเขาว่าแก้หนาวครับพี่น้อง ขับรถมาฝ่าควันมาตลอดทางเลยนะครับ ถ้าใครชอบกินลูกต่อหรือว่าชอบชีวิตแบบบ้านๆ แบบมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ทั้งสองช่องทางเลย แฟนเพจชีวิตคนไตต่างแดน แล้วก็ยูทูบชีวิตคนไตต่างแดนครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันตลอดมาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลาส้มจูเขาอู้หน้าสาวมาใหม่ว่ะ ถ้าใผใค่กินปลาส้มจูก็ นี่ฮะ ปลาจูตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ฮะ พี่น้อง เราจะทำเป็นหมกปลา หรือว่าย่างปลาแห้งมั่งก็ได้